สวัสดีกันด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับ BoyTHCreeXar วันนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ Sky war กันนะครับ แต่ไม่ได้มาเล่นมินิเกมนะครับ แต่ผมจะมา กระโดดในเซิร์ฟนี้กันนะครับ โอเค เนี่ยคือจุดเริ่มต้นนะครับ และตรงนู้นก็น่าจะเป็นจุดจบ เดาๆนะ ก็ที่มาโดดก็เพราะว่า มันเป็น เซิร์ฟที่กระโดดยากมากๆ อีกเซิร์ฟหนึ่ง ก็เห็น หลายคน โดดไม่ได้เลย ก็จะมาโดดให้ดูว่า จุดจบ จุดจบของ การกระโดดครั้งนี้มันเป็นยังไง จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการกระโดด ก็ผมเห็น คนไทยเนี่ยโดดแทบจะไม่ได้เลยนะ ก็มันยากมากๆ ผมก็ยอมรับนะว่ามันยาก แต่ว่ามันก็ยังมีบางคนที่โดดได้นะ แต่น้อย ฝรั่งก็เหมือนกัน ก็ โดดกันยาก โอเค ผมก็เคยโดดถึงครั้งเดียวเองในวันเนี้ย ผมอัดคลิปแต่ว่า คลิปเฟลก็เลยไม่ได้มาดูต้องมาอัดใหม่ ก็น่าจะโดดได้อะ ผมก็ว่าง่ายนะ เพราะว่าโดดจนชินเลย ส่วนอีกคนหนึ่งที่จะมาบอกว่าโดดถึงประมาณ สองสาม ครั้งก็คือโบ ก็คือน้องผมนั่นแหละ BoyTHCreeXar ก็เคยโดดถึงด้วยนะ โดดได้ตั้ง สองสาม ครั้ง ที่จุดหมาย ก็เป็นอะไรที่ เหมือนคนเทพ เออ ก็คนที่โดดเก่งก็มีไม่เยอะหรอก โอเค วันนี้ผมจะมากระโดดให้ดู ก็ไม่มีอะไรมาก โดดแค่ แค่มากระโดดเฉยๆ ก็ คลิปนี้ทำเพื่อท่านผู้ชมเลยนะ ผมก็ทำมาตั้งสองวันแล้ว อัด หลายรอบเลยอะ เออ อัดหลายรอบเลย ก็ยังไม่สำเร็จสักที โอเค ก็ถ้าตกไปข้างล่างผมจะตัดตอนมา ข้ามมาอยู่ตรงนี้ สามครั้งนะ ถ้ามันเกินสามแล้วผมจะตัดตอนไปตรง จุดสิ้นสุดของมันเลยนะ โอเค ก็เริ่มกันเลย ก็จะกระโดดสดๆเลยนะ ผมก็จะเล่นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะ เพื่อเป็นการไม่ขี้โกง เพราะว่า ศูนย์จุดสิบสองจุดหนึ่ง เนี่ยมันวิ่งเร็วกระโดด สูงได้ สามบล็อก ก็ เล่นนี้แหละ ไม่โกงดี แถมเป็นการกระโดดพื้นฐานด้วยนะ แบบ คุณจะเล่นแมปอะไรอย่างเงี้ย อ้าวตกละ โอเค อันนี้ไม่ตัดต่อนะ เพราะว่าบางครั้งมันจะหลุดบ้าง ก็ต้องตัดต่อ ก็ ถ้าอยากโดดเก่งก็แนะนำให้คุณไปเล่นแมปอะไรก็ได้ ไปหาแมปมาโหลดหรือว่าเล่นเซิร์ฟ กระโดดอะไรอย่างนี้ ก็แนะนำให้เล่นนะ เพราะว่า คุณจะเก่งกระโดดเลยแหละ คุณต้องเล่นไปเรื่อยๆ แนะนำให้เล่นแมปดีที่สุดละ ว่าคุณจะเจอการกระโดดนี่แหละ ในหลายรูปแบบ ก็ขออภัยกันด้วยนะ เมื่อกี้ก็พูดผิด ก็พูดเร็วหน่อยนะ โอเค ขอไม่พูดมากนะ วันนี้ เพราะว่าพูดเยอะแล้ว แล้วก็เสียงก็ เบาหน่อย เป็นบางครั้งนะ เออ และผมมีเรื่องนึงที่อยากจะบอกมากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องคนโปร ก็ คนที่ชอบโปรในเซิร์ฟนะ เออ เซิร์ฟต่างๆ ทุกเซิร์ฟเลย ไม่ว่าจะเป็นมินิเกม เซิร์ฟคนธรรมดาทั่วไปสร้าง ก็ อย่าไป อย่าไปโปรเลย ถ้าจะโปรก็โปรในเซิร์ฟตัวเอง ไม่ต้องไปโปรให้คนอื่นเขารู้ โปรกับเพื่อนตัวเองก็ได้ แต่อย่าให้คนอื่นเลย เพราะว่าคนอื่นอ่ะ เขาอาจจะหมั่นไส้คุณได้นะ ผมก็เหมือนกัน เกลียดคนโปร เกลียดมากด้วย เพราะว่า มันเป็นการแบบเอาเปรียบคนอื่น ทำให้คนอื่นเขาไม่สนุกด้วย และไม่อยากจะมีใครเล่นกับคุณละ แต่ว่าคุณจะ ดูไม่ค่อยสนุกอ่ะ เออ ดูแบบสะใจอย่างเดียว แต่ไม่สนุก เพราะว่ามันไม่มีใครเลย ก็อย่าโปรเลย ถ้าคุณอยากเล่นสนุกจริงๆก็เล่นธรรมดาอย่างนี้แหละ เก่งก็ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเอง ตอนแรกผมก็โดดไม่เป็นนะ ผมก็ฝึกไปอย่างนี้แหละ กระโดดจนได้เลย ผมก็เล่น Minecraft มานานละ สมัยนั้นที่ผมโดดได้นะ ผมโดดได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหกจุดหนึ่ง ผมก็เล่นเวอร์ชันนั้นแหละ แต่ก่อน ศูนย์จุดหกจุดหนึ่ง ก็เล่น demo เออ บางคนก็ไม่รู้จักนะ Minecraft Demo คืออะไร ก็เป็น Minecraft เวอร์ชันตัวทดลองโหลดฟรี แต่เซฟเซิร์ฟเวอร์เราไม่ได้ ก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงนะ Minecraft Demo เนี่ย ก็เรื่อง map อะผมแนะนำให้ไปแบบนี้เลย map Toy Story เพราะว่าจะมีการกระโดดเยอะมาก สมัยนั้นผมก็เล่น map Toy Story เป็น map แรกมั้ง น่าจะใช่ map ดังและ map แรก ของผมเลยแหละ แต่ตอนนั้นผมก็โหลดกระโดดไม่เป็นเลย ทำอะไรไม่เป็นเลยนะตอนนั้นอะแต่ผมก็ว่ามันสนุกดี ก็เลยฝึกไปเรื่อยๆใน map Toy Story สอง เออ สองหรือสามนี่แหละจะไปได้ละ น่าสาม น่าจะสามนะ ก็ถ้าใครโดดแรกๆให้ไปโดดแบบนั้นเลย เพราะว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากเลยนะแบบนั้นอะผมก็ไม่รู้ว่าทางจบมันคืออยู่ไหน โอเค ถ้าคลิปยาวไปแล้วมันตกผมจะตัดคลิปเลย ตรงถึงตอนจบ นี่ก็ใกล้จะถึงละ นี่ขอไม่บ่นนะ เดี๋ยวสมาธิจะหายไป ต้องมีสมาธิด้วยนะ ถ้าจะกระโดดเนี่ย โอเคก็อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะ ผมก็เปิดพัดลมใกล้ๆนี่แหละ โอเค ก็มาแล้ว ก็ทางนั้นไปไม่ได้นะ ต้องมาทางนี้ ทางเนี้ยมันมีอะไรที่พิเศษอยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ แต่มันโอกาสที่จะรอดมันยาก อ่า นี่ไง นี่คือจุดเป้าหมายของเซิร์ฟนี้นั่นเอง ของการกระโดดนะครับ นี่แหละ เรือลำใหญ่ แต่ต้องระวังกันนะ เพราะว่ามันจะมีตรงที่กระโดดด้วย โอเค เราจะมาดูว่ามีอะไรกันบ้าง เพราะว่าผมก็ยังสำรวจไม่เสร็จเลย ก็จะมีกล่อง อื้อหือ ผมยังไม่เคยมาเลย นั่นเนี่ย มีแต่น้องผมนี่แหละ รู้ดี อ๋อ จะเป็นที่เอเรีย ก็เป็นห้องเหมือนเรือโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ย อื้อหือ อันนี้ครั้งแรกกันที่ผมมาดู เพราะว่ามันเฟล ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค ท่านผู้ชมก็ได้รู้แล้วนะว่าจุดจบของการกระโดดคืออะไร ก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนี่แหละ แต่ระวังหน่อยนะ ถ้าคุณจะโดดอีกอ่ะ ตกแล้วนะครับ มันก็ถ้าขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ โอเค ผมก็ทำสำเร็จแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปผมนี่มันมีอะไรแปลกๆอีกเยอะเลย แนะนำให้กดนะ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมเลยนะ และอย่าลืมแชร์ด้วยนะ เพื่อทุกคนจะได้รู้กันนะครับ คลิปต่อไป ผมอาจจะทำเป็นคลิปน้องผมเองนะ เพราะว่าน้องผมมีฝีมือในการกระโดดเท่ากับผมเลย โอเคนะ ที่ไม่ขึ้นไปก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว มันจะกระโดดมา โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดี